สวัสดีทุกคนเจอกับผมบอยสะพานป๋ากับช่องบอยสะพานป๋า Channel นะครับนะฮะวันนี้เราพามาที่ไหนนะครับนะฮะเดี๋ยวมาดูกันก่อนจะไปดูนะครับ กด ติดตามช่องบอยสะพานป๋า Channel ทาง YouTube หรือว่า Facebook บอยสะพานป๋าด้วยนะครับนี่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 ทุกคนดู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 นี่นะฮะ ร้านปาท่องโก๋นะครับ วิธีการทำนะครับสับแป้งนี่นะฮะร้อนๆเลยนะครับ เรื่องราวของปาท่องโก๋คุณก็รู้อยู่ว่ามาจากประเทศจีนนะครับคุณป้าก็เป็นคนจากประเทศจีนนะครับ แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับนะฮะกินกับมีกับอะไรบ้างนะคุณป้า
สังขยากับนมสดค่ะ
ทำเองหรือเปล่าเนี่ย
ทำเองค่ะสังขยาทำเอง
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
ใช่นะแยกพิพิธภัณฑ์นะครับ
ถนนคนเดิน
นะครับมี เฟซบุ๊ก ไหม
มี
เอามีมี เฟซบุ๊ก ด้วยแล้วนี่
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก คืออะไร เฟซบุ๊ก ก็คือเครื่องส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม
มีโทรศัพท์
เอามีโทรศัพท์นะ
มีโทรศัพท์
อ่านี่นะครับ
อันนี้อยู่ที่บ้าน
ตอนนี้อยู่ที่บ้านโทรศัพท์อยู่ที่บ้าน คนโทรมาเยอะเกิน
ไม่ได้เอามาไม่ได้ไม่ได้ใช้งานไงเราขายของเราต้อนรับลูกค้าเรา
อ๋อ
โทรศัพท์เราทำไม่ถูกไง
โอเค
ก็เลยว่าเนี่ย นี่ขายตอนแรกขายปลาทอดสามสิบปีแล้วมาขายปาท่องโก๋อีกสิบกว่าปี
อือ
ปลาทอดที่กินอร่อยมากแล้วมาขายอร่อยมาก
อ๋อ ใช่ใช่
ทำตั้งแต่ตีห้าหัวรุ่ง มาตั้งแต่ตีห้าหัวรุ่ง แล้วก็หยุดพักไป
พักไป
ไปอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาแล้วก็มาสี่โมงเย็นใหม่
สี่โมงเย็นใหม่
แล้วเสร็จสามทุ่ม
สามทุ่ม
นี้ก็มาใหม่ล่ะทุกวัน
อ๋อฮะ
ตอนนี้อายุหกสิบปีแล้ว
หกสิบเท่าไหร่นะ
หกสิบพอดี
หกสิบพอดีได้เงินคนชรา
ได้แล้วเดือนนี้ยังไม่ได้ไป
อ๋อยังไม่ได้สะสมไว้
สะสมไว้
แล้วได้ที่ป้าเหลิมขายคนเดียวทุกวันเลยเหรอ
คนเดียวทุกวันเลยมีรถก็ลุยคนเดียว
อ๋อแล้วแฟนอ่ะ
แฟนคนคนเดียวแฟนเสียแล้ว
โอ้แฟนเสียแล้วก็แสดงว่ายังโสดนะสิ จีบได้ป่ะได้เลยนะฮะ สังขยาก่อนนี่นะครับ
อร่อยมาก
ขออนุญาตไปเลยเอาตรงนี้นะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่นี่นี่ทุกคนมาดูดูดูนี่นะทุกคนนี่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 
อร่อยมากเลย
สังขยานี่สดนะทำใหม่นะแล้วแบบหอมไม่หวานมากนะครับ อืมอร่อยอร่อยอร่อย นม
นมคาร์เนชั่น
อันนี้นมคาร์เนชั่นนี่นี่นี่ดูดูทุกคนดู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 คาร์เนชั่นนะครับโอ้โหคิดถึงสมัยตอนเรียนเลยนะ
ใช่
ตอนไปโรงเรียนนะฮะเช้าเช้าแม่จะซื้อปาท่องโก๋เนี่ยมาให้แล้วก็ บีบนมให้นะครับนะได้ feel แบบฟิวชั่นโบราณเนี่ยโอ้นี่ดูทุกคนดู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  โอ้ยนี่นี่นี่มาดูดูนะ อือหือ แล้วปาท่องโก๋มันร้อนนะ
ง่าย
แล้วก็มันกรอบ แล้วมันได้กับอันนี้แล้วมันแบบเข้ากันเลย นะฮะ
เออ